คิดดูอ่ะพอคนทั่วประเทศมันกระพือพร้อมกันเนี่ย
ครับ
มันเหมือนแบบว่าที่นายพรานดักนกใช่ไหม
ครับ
นกอ่ะแล้วก็
เอาตะข่าย
เอาแห อาตาข่ายไปดักอ่ะ
คุมไว้
คุมไว้
อ่า
แล้วนกเนี่ยมันก็มีพลังสามัคคีบินพร้อมกัน
ยืนพร้อมกันก็ยกตะข่ายเปิดอะอืม
ยกตาข่ายออกได้ แต่วันหนึ่งนกมันบอกว่ามันไม่สามัคคีกันละ เก่ง ก็บินไปคนเดียวสิ
ต่างคนต่างบิน
เกี่ยงกัน
อ่า
มันก็โดนจับกินรวบหมดคือมันไม่สามารถออกจากไอ้ตาข่ายได้
ครับ
นั่นแหละ คือพลังความสามัคคีพลังของทีมเวิร์กเนี่ย
อืม
อะไรมันก็เป็นไปได้หมดไง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจุดพลังทีมเวิร์กได้เนี่ยธุรกิจเครือข่ายมันคือความมหัศจรรย์
ครับ
มันคืออะไรมันก็เป็นไปได้หมดไง แล้วสินค้าเราดีอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหม
จุดไหนที่อาจารย์คิดว่าคือผมเนี่ยผมเดินทางไปอาจารย์เกือบทุกที่ แล้วไปพูดที่ไหนก็ตามเนี่ยคนปฏิเสธน้อยมากนะอาจารย์
ครับ เพราะว่าการที่จะปั้นคนคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันทุกทางนะ
ครับ
มันทุกอย่างคนคนหนึ่งก็จะสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียว
อ่า
มันอยู่ที่ว่า เราเนี่ยเดินตามหลังใคร
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
เราเนี่ยเดินตามหลังใครเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินตามคนสำเร็จแล้วคนสำเร็จปั้นเราอันนี้คือความโชคดีของเรา
อ่า
แต่วันเนี้ย ถึงเราจะเดินตามคนสำเร็จโดยแผนปกติเนี่ยแต่แผนมันไม่เอื้อ
ครับ อ่า
เราก็ส่งให้เขาไม่ได้
ครับ
แต่วันเนี้ยถ้าเขากลับกัน มาเดินตามเมจิก
ครับ
เมจิกมีดร.มานพอุ้ม
อ่า
ผลักดันอยู่ แล้วระบบมันเป็นระบบของการดีไซน์ออกมาเพื่อส่งต่อให้คนอื่น
คือ
สำเร็จไปด้วยกัน
เก่งไม่เก่งไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ขอให้มีใจ
ไม่กลัวใช่
ขอให้เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในเมจิกสตาร์
ครับ
ใช่ไหมครับ
คนเก่งคนทำทีมคนที่เป็นผู้บริหารจะมองนี้คือมองการส่งต่อให้กับทีม
ครับ
เพราะทุกวันนี้เขาได้อยู่คนเดียวแต่ทีมมันหลุด
ใช่
ส่วนคนใหม่จะมองว่านี่คือโอกาสของฉัน
ครับ
ที่ฉันเนี่ยไม่เก่งฉันเนี่ยไม่เป็นฉันยังคิดว่ายังต้องการอะไรสักอย่างอะที่มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาใช้มันแล้วเขาทำเงินได้
ครับ
แล้วก็มีทีมมาช่วยรู้สึกอบอุ่น
อ่า อืม
รู้สึกไม่ได้ทำคนเดียวไม่ได้เดินคนเดียว
ครับ
ผมว่าเขาจะมีมุมนี้ในการคิด
มันเป็นทีมเดียวกันสรุปว่ามันตอนนี้มันหลอมรวมทุกคนไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็ตาม สามารถเป็นทีมเดียวกันได้อันนี้มันมหัศจรรย์ในธุรกิจเครือข่ายมากนะอาจารย์
ครับ คือมันต้องอาศัยเรื่องของ
อืม
เวลาคิดมันต้องอาศัยเนื้องานจริงที่เราเจอ
ครับ
สองเราต้องจินตนาการนะ ต้องจินตนาการเลยว่าแล้วมันจะตอบได้ยังไงมันต้องนึกคิดฝันเพ้อเจ้อไปก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆมาลงรายละเอียดของมันค่อยๆเกลาค่อยๆเกลาค่อยๆเกลาทำให้มันชัด
ครับ
ค่อยๆปั้นขึ้นมาจนมันเป็นระบบแล้วก็
อืม
พอเราคิดเราทำแล้วเราก็ต้องทดลองใช้
ครับ
ซึ่ง Magic Star มันผ่านการทดลองใช้มาแล้ว4 ปี
ครับ
คือเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เป็นแผนอะที่ว่านั่งเทียนเขียนนะว่า
ครับ
คือถ้าเป็นแผนที่นั่งเทียนเขียนเนี่ยตอนนี้เกิดกันเยอะแยะ จ่ายเยอะๆเข้าไว้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วสุดท้าย
เขียนอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้เขียนมาจาก
มัน
ประสบการณ์จริง
ครับ
ปัญหาจริงที่เคยเจอ
ใช่เขียนเอาผลประโยชน์เข้าบริษัทบ้างละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ